เปิดตัวแล้ว Galaxy M62 โทรศัพท์มือถือแบตใหญ่ถึง 7,000 mAh จอใหญ่ 6.7 นิ้ว ชิปเซ็ต Exynos 9825 กล้องหลัง 4 ตัว 64 ล้านพิกเซล เตรียมเข้าไทยเร็วๆนี้ มีอะไรน่าสนใจบ้างเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ อีกข่าวหนึ่งคือ POCO F3 รุ่นเปิดตัวในรุ่นของ Global ซึ่ง POCO F3 เนี่ยเป็นรุ่นที่รีแบรนด์มาจาก Redmi K40 ที่จะมาพร้อมกับชิปเซ็ต Snapdragon 870 หน้าจอ Super AMOLED หน่วยความจำสูงที่ 256 กิก เตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำทุกๆวันในช่วงเช้า ในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ แต่ก่อนไปชมข่าวสารฝากเพื่อนกดถูกใจกด Subscribe ช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เรามาอัปเดตแบบนี้กันเป็นประจำทุกๆวันครับ เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับตัวโทรศัพท์มือถือ Galaxy M62 นะครับ วันนี้เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้กันดีกว่านะ ล่าสุดนะครับได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือ Galaxy M62 สมาร์ทโฟนแบตอึดรุ่นใหม่จากตระกูล M Series อย่างเป็นทางการที่ประเทศมาเลเซียเป็นที่แรก โดยมีจุดเด่นในเรื่องของแบตเตอรี่ที่ใหญ่ถึง 7,000 mAh บนดีไซน์หน้าจอระดับพรีเมียมโฉมใหม่ เจ้าตัว M62 รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาใหญ่มากๆ ใหญ่ได้อีกนะครับถึง 7,000 mAh พร้อมกับการชาร์จที่เร็วถึง 25 วัตต์ Super Fast Charging บนดีไซน์ตัวเครื่องที่มีการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอ ซึ่งหน้าจอของเขาเนี่ยให้ความละเอียดที่สูงนะครับเป็นแบบ Super AMOLED Plus Infinity O Display ขนาด 6.7 นิ้ว รันด้วยชิปเซ็ต Exynos 9825 จับคู่กับ RAM 8 GB ROM หน่วยความจำ 256 ซึ่งทำงานอยู่บนระบบ Android 11 ครอบทับด้วย One UI 3.1 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดตั้งแต่ซื้อเครื่องนี้มาเลยครับ ดีไซน์ด้านหลังก็มีการไล่เฉดสีที่ดูสวยงามดูแปลกใหม่ มองดูแล้วแบบ เอ๊ะรุ่นนี้คือ Galaxy M62 แน่เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นจุดเด่นของเขาดูพรีเมียมขึ้นกว่าเดิม ติดตั้งกล้องหลังมา 4 ตัวบนฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัสครับ โดยเลนส์หลักความละเอียด 64 ล้านพิกเซล Ultra Wide 12 ล้าน Macro 5 ล้าน Depth Sensor 5 ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียดสูงที่ 32 ล้านพิกเซลเลยทีเดียวครับ Galaxy M62 เปิดตัวที่มาเลเซียอยู่ที่ประมาณ 1,999 ริงกิตมาเลเซีย หรือถ้าแปลงเป็นเงินไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 14,900 บาทในรุ่นของ RAM 8 GB หน่วยความจำ 256 GB นะครับสำหรับตัว Galaxy M62 รุ่นนี้ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานกสทช.ในบ้านเรามาพักใหญ่มากๆแล้ว มีความเป็นไปได้สูงครับว่ารุ่นนี้เนี่ยเตรียมจะเปิดตัวในประเทศไทยอย่างแน่นอน ใครที่กำลังสนใจโทรศัพท์มือถือที่แบตอึดมากๆ สเปคแรงดีนะครับในราคาที่เข้าถึงได้ไม่ยาก ตระกูล M Series 62 รุ่นนี้เนี่ยก็เตรียมเก็บเงินรอกันได้เลยนะครับ เปิดตัวเมื่อไหร่ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันนะ มาต่อกันที่ข่าวที่ 2 ครับ หลังจากที่ตัว Redmi K40 Series ได้มีการเปิดตัวที่ประเทศจีนแบบยิ่งใหญ่เลยทีเดียว ล่าสุด Xiaomi เตรียมจะนำตัว Redmi K40 Series ไปวางจำหน่ายทั่วโลกด้วย หลายๆ คนมีความเข้าใจว่าเจ้าตัว Redmi K40 Series หรือตระกูล K Series เนี่ย มีเปิดแค่จีนอย่างเดียวไม่ขายนอกประเทศอื่นหรอก จริงๆแล้วมีหลายรุ่นนะครับที่เอาไปขายนอกประเทศมาขายในประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน แต่จะมีการเปลี่ยนแปลงชื่อให้เป็นเวอร์ชัน Global อย่างรุ่นนี้เป็นต้นนะครับ อย่างตัว Redmi K40 Series เนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงชื่อ เวลาไปขายนอกประเทศจีนก็ใช้ว่า POCO F3 ประมาณนั้น ขณะนี้นะครับมีรายงานว่า POCO F3 ได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงานในประเทศสหรัฐอเมริกาแล้วในชื่อว่า POCO F3 เป็นการ rebrand มาจาก Redmi K40 เพราะทั้ง 2 รุ่นนั้นมีรหัสโมเดลเหมือนกันนะครับก็คือ M2012K11AG และไม่แน่อาจจะมีอีกรุ่นหนึ่งคือ POCO F3 Pro ที่เป็นกรณี rebrand มาจาก K40 Pro หรือ K40 Pro Plus ก็เป็นไปได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้ยังมีข้อมูลไม่มากเท่าไหร่นะครับและยังไม่มีการยืนยันด้วยสำหรับตัว POCO F3 เป็นไปได้ว่าจะมีสเปคเหมือนกับ Redmi K40 ซึ่งภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 870 พร้อมกับรองรับสัญญาณ 5G RAM 6 GB แล้วก็ RAM 12 GB แบ่งเป็น 2 รุ่นครับ โดยความจำก็เช่นเดียวกันคือ 128 และ 256 GB พร้อมกับแบตเตอรี่ 4,520 mAh รองรับระบบการชาร์จที่เร็วถึง 33 วัตต์ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เต็มภายใน 1 ชั่วโมงเท่านั้น ในด้านของกล้องถ่ายภาพให้ความละเอียดในเรื่องของกล้องนะครับ เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล Ultra Wide 8 ล้าน Macro 5 ล้าน แล้วก็กล้องเซลฟี่ 20 ล้านพิกเซล หน้าจอแสดงผลมีความชัดระดับ Super AMOLED ครับขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด Full HD Plus โดยกระจกเป็น Gorilla Glass 5 ช่วยในเรื่องของการป้องกันหน้าจอให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น สุดท้ายคาดการณ์ว่า POCO F3 จะรันบนระบบ Android 11 ครอบทับด้วย MIUI 12 แต่หากตัว POCO F3 เปิดตัวออกมาเมื่อไหร่ อาจจะมีการให้ระบบอัปเดตใหม่เป็น 12.5 สำหรับ MIUI เพราะตอนนี้ยังไม่ทราบอย่างแน่ชัดนะครับว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเปิดตัวที่บ้านเราเนี่ยในช่วงเวลาไหน ใครที่สนใจก็เก็บเงินรอได้เลยนะครับ ถ้าหากเปิดตัวเมื่อไหร่ไว้มาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ และเพื่อนล่ะครับมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับข่าวที่เราจะมาอัปเดตกันในช่วงเช้านี้บ้าง ใครสนใจโทรศัพท์มือถือแบตใหญ่อย่าง Galaxy M62 หรือจะเป็นโทรศัพท์มือถือสุดแรงที่มีการ rebrand มาอย่าง POCO F3 เมนบอกเราใต้คลิปนี้ได้นะครับ ใครรอรุ่นไหนอยู่ และนี่แหละครับก็คือข่าวสารดีทั้งหมดที่มาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีแล้วครั้งนี้เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดไลค์กันได้นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย